สวัสดีคุณผู้ชมนะผมและวันนี้ผมจะมาสอนประกอบคอมในเกม pc Building Simulator นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น Simulation เนาะไม่ใช่ของจริงเพราะว่า ผมไม่ไม่มีคอมตั้งโต๊ะจะมาประกอบให้ดูนะไม่เป็นไรทำในเกมก็ได้นะผมไหนๆก็ซื้อเกมมาแล้ว จัดให้ดูซะหน่อยแล้วก็ ขั้นตอนแรกนะผมเราก็ต้องมีเคสก่อนซึ่งเกมมันให้เรามาอยู่แล้ว แล้วก็ไขน็อตด้านข้างออกนะผม แนะนำว่าไขออกทั้งสองฝั่งเลยเพื่อการทำงานที่ง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็จะหยิบ power supply ออกมา power supply ที่เราจะใช้เนี่ยก็ ดูสเปคคอมเราด้วยว่ากินไฟเท่าไหร่ แต่ในที่นี้ผมวางสเปคไปแล้วผมก็จะใช้ ที่วางไว้ในหัวแล้วกันนะครับ วิธีติดตั้ง power supply คุณจะเห็นว่ามันติด ไอ้นี่นะครับผมติด กรอบอันนี้เราก็ต้องเอาออกนะครับ แล้วก็ไขมันออกมา power supply โดยทั่วไปมันจะใส่ด้านล่างเนาะแต่ถ้าเกิดคุณเคยเห็นเคสเก่าๆมันจะใส่ด้านบน อันนี้เขาก็เปลี่ยน layout ใหม่วิธีใส่ก็เคสแบบนี้จะใส่ทางด้านด้านหลังนะครับผม ก็จะสอดเห็นเมาส์สอดเข้าไปฝั่งนี้แล้วเราก็ และเราก็จะใส่ เอ่อไอ้นี่เข้าไปครับผมกรอบ power supply ไขคู่ลงไปกับ power supply นะผมเวลาไขน็อตไขเป็นตัว X นะผมเพื่อกระจายแรงกดให้เท่ากัน จากนั้นมาดูที่เมนบอร์ดนะผม เดี๋ยวผมขอเลือกเมนบอร์ดสักครู่นะครับ เวลาใส่นะครับเมนบอร์ด เราก็จะดูว่าเมนบอร์ดเนี่ยมันรับกับเคสไหมซึ่งในที่นี้เนี่ยคุณเห็นตัว M ข้างๆเลข บี สองห้าศูนย์นะครับ เขียวๆตัว M ก็คือขนาด Micro เอ ที เอ็กซ์ นะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนี่ยเป็น Micro เอ ที เอ็กซ์ คือเป็นขนาดกลางครับผมซึ่งเคสเนี้ยสามารถใส่ขนาด เอ ที เอ็กซ์ ได้นะครับ เอส เอ ที เอ็กซ์ นี่คือ Standard เอ ที เอ็กซ์ ขนาด เป็นบอร์ดทั่วไปที่เคยเห็นที่คุณเห็นกันเนาะ ก็จะใหญ่ประมาณนี้ สังเกตได้จากรูน็อตรองเมนบอร์ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หลักๆนะผมเก้าตัวก็คือ อันเนี้ยเอาไว้ใช้สำหรับน็อตรองเมนบอร์ดขนาด เอ ที เอ็กซ์ นะผม แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Micro เอ ที เอ็กซ์ เนี่ยมันก็จะมีแค่ เท่านี้นะผมก็จะลดลงมา เวลาติดตั้ง ก็ layout ก็จะตามนี้ครับผมใส่น็อตรองเมนบอร์ดมันจะเป็นคล้ายๆคล้ายๆทองเหลืองนะผมฝั่งหนึ่งจะเป็น เป็นเกลียว เห็น outline เนี้ยเป็นเกลียวที่ใส่เข้าเคสอีกอันนึงจะเป็น เหมือนคล้ายๆคล้ายๆตัวเมีย แล้วมันจะเป็นแบบปูดขึ้นมาเดี๋ยวผมใส่ให้ดูอันหนึ่ง มันซูมไม่เห็นเนาะ นี่นะครับมันจะเป็นแบบนูนขึ้นมา แล้วมันจะมีเกลียวตัวเมียด้านในก็คืออันนี้เอาไว้ค้ำเมนบอร์ดขึ้นไปไม่ให้มันช็อต ไม่ให้มันช็อตนะเพราะว่าข้างเคสเนี่ยมันเป็นโลหะ แล้วด้านหลังเมนบอร์ดเนี่ยมันจะเป็นแบบบัดกรีอะไรเงี้ยเนาะมันเพื่อป้องกันไม่ให้เมนบอร์ดมันช็อต แล้วก็เวลาใส่เนี่ยแนะนำว่าใส่ให้ครบนะครับ ผมเคยประกอบคอมตัวเองอะใส่ไม่ครบแต่มันก็ยังอยู่ได้แต่ว่า ไม่ควรนะผมควรจะใส่ให้ครบเวลาไข เวลาไขเมนบอร์ดนะผมก็ ไขเป็นตัว X นะครับ เพื่อกระจายแรงกดให้เท่ากัน ในโลกจริงนะครับ เวลาใส่เมนบอร์ดผมแนะนำให้นอนเคสลงนะครับแต่จริงๆสามารถใส่แบบตั้งเคสก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่ามือใหม่เนี่ยไม่แนะนำเท่าไหร่ เพราะบางทีหล่น <laughs> ผมประกอบคอมมาเยอะแหละแต่ผมก็กลัวหล่น <laughs> ผมก็นอนเคสตลอดเลยโอเคเมนบอร์ดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะผม โดยทั่วไปนะครับ เราจะทำงานเมนบอร์ดข้างนอกเคสก่อนก็คือติดตั้ง ซี พี ยู แรม ถ้ามี Drive เอ็ม ทู ก็ใส่ไปให้เรียบร้อยแต่ว่าอันนี้มันก็ในเกมนะมันก็ไม่มีฟังก์ชันที่ว่าเอาเรามาทำบอร์ดข้างนอกได้ ก็ไม่เป็นไรเราก็ทำทุกอย่างในเคสได้เหมือนกันนะครับ พูดถึง ซี พี ยู แล้วก็ ใส่ ซี พี ยู ลงไปนะผม เปิด ในโลกจริงเนี่ยคุณจะต้องดันไอ้ขาตัวเนี้ยลงและเราก็ดึงแล้วก็ง้างมันขึ้น แบบนี้นะผมเปิดฝาและเราก็ใส่ ซี พี ยู ลงไป วาง ถ้าเป็นโลกจริงที่คุณนอนเคสเนี่ยคุณต้องวางลงไปเบาๆ แล้วเห็นสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ป่ะครับ เมนบอร์ดเนี่ยมันจะมี mark สามเหลี่ยมเหมือนกันอยู่ ด้านนี้ แล้วก็ match ให้มันตรงกันหรือว่าถ้าดูง่ายๆคือมันจะเป็นแบบเนี้ยตรงนี้มันจะมีรอยเขี้ยวของมันอยู่ ซี พี ยู จะมีรอยบาก แล้วเมนแล้วไอ้ซ็อกเก็ตเนี่ยมันจะมีเขี้ยวแล้วก็ให้มันตรง ค่อยๆวางลงไปครับแล้วก็จัดให้มัน ลงล็อก เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ปิดฝา แค่นี้นะผม ซี พี ยู ก็ติดตั้งแล้ว ต่อไปเราจะใส่ cooler นะผมก่อนที่จะใส่ cooler เนี่ย thermal paste นะผมสารถ่ายเทความร้อนระหว่างกระดอง ซี พี ยู กับ หน้าสัมผัสของ heat sink นะครับถ้าไม่มีเนี่ยถ้าแบบ contact โลหะต่อโลหะเนี่ยมันจะมี ร่องอากาศอยู่ถ้าเกิดว่าคุณส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์เนี่ยคุณจะเห็นมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นหรอกแต่ร่องอากาศพวกนั้นเนี่ยมันมันจะมีผลต่อ ความร้อนของ ซี พี ยู คุณนะครับ เพราะงั้นอย่าลืม อย่าลืมใส่ thermal paste ด้วย แล้วเวลาติดตั้งไอ้ cooler เนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยด้าน หน้าสัมผัส กับกระดองเนี่ยมันจะมีพลาสติกซีลอยู่ อย่าลืมเอาออกนะครับผม ก็วางลงไป ในโลกจริงมันต้องไขน็อตยึด กับเนี่ย backplate เอรูแดงๆเนี่ยครับ บาง cooler บางตัวเนี่ยมันจะมี backplate มาให้ ให้เราประกบเข้าไปแล้วก็ไขน็อตจาก heatsink ลงไปแต่ นี่ดำๆเนี่ยครับผม อันเนี้ยเราไขลงไป แต่ในเกมเนาะ <laughs> มันก็ติดตั้งให้เราเลย แล้วก็เสียบสาย cooler เข้ากับ ซี พี ยู fan ตรงนี้นะผมด้านบน ต่อลงไปเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปติดตั้งแรมนะผมก็ไม่ยากนะผม ทั้งในโลกจริงแล้วก็ทั้งในเกมนะครับ วิธีติดตั้งก็คือเราก็จะง้าง คลิปมันออกนะผม ถ้าเกิดว่าคุณใส่สองตัวเนี่ย คุณต้องใส่ match นี้ดำๆไม่ก็แดงๆนะผม ใส่สลับกันอย่าใส่ต่อกันนะผม เพราะบางทีมันจะไม่เห็นแรมอีกตัวหนึ่ง ดูคู่มือเมนบอร์ดเอานะผม เพราะว่าแต่ละบอร์ดเนี่ยจะต่างกัน มัน แต่นี่มันก็ในเกมเนาะ มันก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก แต่ถ้าจริงๆก็คือใส่แบบ ดำๆไม่ก็แดงๆนะผม ถ้าคุณใส่สามตัวได้ไหม อันนี้ผมว่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ว่ามันใส่สามตัวได้เปล่า บางบอร์ดมันไม่ให้นะ ก็ใส่ ก็ต้องใส่ให้มันครบ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่ตัวเดียวเนี่ย เช็คกับคู่มือนะผมว่าควรจะใส่ช่องไหน มันถึงจะดีที่สุดนะ เพราะว่าการทำงานก็จะไม่เหมือนกันเนาะ ในที่นี้ผมใส่สี่ช่องมันก็จะเต็มช่องไปเลย ก็ไม่ต้องสนว่าลำดับการใส่มันเท่าไหร่นะผม ก็ เอ็ม ทู เอ็ม ทู เอส เอส ดี อันนี้ใส่ ติดตั้งง่ายอยู่นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยมันจะมีน็อตรอง เอ็ม ทู มาให้ขึ้นอยู่กับขนาดของมันนะผมสามรูนะครับผม จะมี สองศูนย์ สี่ศูนย์ แปดศูนย์ อันนี้ขนาด แปดสิบ นะผม โดยทั่วไปขนาด เอ็ม ทู จะเป็นขนาด แปดสิบ แบบคล้ายๆ เอ มาไอหมักหมักฝรั่งแท่งอะ ถ้าคุณเคยเห็นนะ มันก็จะมีน็อตรองให้คล้ายๆกับน็อตรองเมนบอร์ด แล้วก็ไขลงไปตามขนาดของ เอ็ม ทู จากนั้นเราก็ ใส่ลงไป อันนี้ครับที่ผมบอกน็อตรอง หน้าตามก็จะคล้ายๆอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ เวลาใส่เนี่ย ในโลกจริงมันจะไม่ใส่อย่างงี้นะ มันจะใส่ เอียงๆ แล้วเราค่อยกดลงไปแล้วเราก็ไขน็อต ให้มันอยู่ อ่ะ แค่นี้ คราวนี้ก่อนจะใส่การ์ดจอเราก็จะต้องต่อสายไฟก่อนนะผม อย่างแรกเลยคือต่อ แปด พิน อี พี เอส นะผม หรือว่า แปด พิน ซี พี ยู แล้วแต่คนจะเรียก แล้วก็ ยี่สิบสี่ พิน เมนบอร์ด จากนั้น front panel นะครับผม ซึ่งในโลกจริงเนี่ย มันจะไม่ใช่อย่างนี้นะ ในโลกจริงมันจะมี ซึ่งอย่างเคสเนี้ยมันจะมีแบบพอร์ต audio แล้วก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี ด้วย ก็จะต้องเสียบกับเมนบอร์ด รู้สึกว่านี่ ไม่รู้ว่าคุณมองเห็นกันไหมนะ แต่ผมเนี่ย พอร์ตเสียงจะอยู่ตรงนี้ เอช ดี Audio แล้วก็จะมี ยู เอส บี สอง ซึ่งไม่แน่ใจว่าอันนี้หรือเปล่านะ อ๋อไม่ใช่อันนี้ Front Panel นั่นแหละ ยู เอส บี สอง ก็จะมี ยู เอส บี สอง ยู เอส บี สาม หน้าตามก็จะต่างกันออกไปนะผม แล้วก็อันนี้เป็น Audio ส่วน Front Panel เนี่ยไอ้ปุ่ม ปุ่ม แอล อี ดี ปุ่ม แอล อี ดี Hard Disk มันก็จะอยู่ในแบบเป็นสายเป็นเล็กๆ หลายๆคนในกลุ่มคอมเนี่ยจะบ่นกันว่าต่อยาก ซึ่งผมก็ <laughs> ผมก็เคยประสบปัญหานี้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะชินเองนะ เพราะว่า layout มันเหมือนกันหมดนะครับ โอเค สุดท้ายแล้วสายเราเสร็จแล้วใช่ไหมโอเค ก็ขั้นตอนต่อไปคือการใส่การ์ดจอนะผม แล้วก็ต้องเอามาเทียบดูก่อนว่าขนาดมันเท่าไหร่ ก็มาเทียบกันนะผมว่ามันกินมันกินกี่สล็อต ในที่นี้กินสองสล็อตนะผม ไม่ไม่กินช่องสล็อตบน แล้วก็เอา พี ซี ไอ ล็อกออก บางเคสเนี่ยจะไม่ใช่แบบไขน็อตนะผม มันจะเป็นแบบให้เรากดเหล็กแล้วเราก็ค่อยๆดึงจนมันหลุดออกไปนะผม ข้อเสียคือมันใส่กลับคืนไม่ได้ แต่อันนี้มันเป็นแบบไขน็อต เวลาจะใส่กลับคืนก็ใส่กลับไปได้ เพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อป้องกันแมลงฝุ่นและฝุ่นด้วย อ้าว ผมโกหกพวกคุณวะ <laughs> มันกินสามช่องนะเนี่ย นี่หนึ่งหกห้าศูนย์นะเว้ย สามสล็อตเลยเหรอ เซอร์ไพรส์มาก ผมผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยหนึ่งหกห้าศูนย์กินสามสล็อต <laughs> ไม่เคยเห็นจริงๆนะเนี่ย ไม่เป็นไร ใส่การ์ดจอไขน็อตให้เต็ม แล้วก็ใส่ พี ซี ไอ ล็อกเข้าไป บางการ์ดเนี่ยมันจะยาวมาก เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูการ์ดที่มันยาวมากๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง บางการ์ดที่มันยาวมากเนี่ย หลายๆคนต้องเอาหาอะไรมาค้ำ ไม่งั้นมันจะ มันจะเอียงเนี่ยเอาไว้นี่ก็ได้ เวก้าหกสี่ก็ได้ เนี่ยผม มันจะยาวมาก ในโลกจริงเนี่ย ถ้าการ์ดมันหนักแล้วก็ยาวเนี่ย บางทีมันจะเอียงไปข้างหนึ่ง ส่วนเนี้ยมันจะเอียงลงไป เพราะมันไม่มีอะไรมา support ผมก็ต้องมาหาอะไรที่มาคอยค้ำการ์ดจอไว้กับเคสนะผม แต่ว่าในที่นี้การ์ดที่เราจะใส่มัน มันไม่ มันไม่ยาวขนาดนั้นนะ เพราะงั้นน็อตสามตัวอยู่ครับ ใส่ล็อกเข้าไป และจากนั้นต่อไฟเลี้ยงการ์ดจอ บางตัวไม่ต้องต่อนะผม บางตัวเนี่ยกินไฟ เจ็ดสิบห้า วัตต์จากเมนบอร์ดเลย อ้อลืมบอกวิธีใส่ในโลกจริงคือคุณต้องง้างไอ้แท็บนี้ออกมาก่อน คล้ายๆกับง้างไอ้ของแรมอะ แต่บางตัวถ้ามันไม่มีให้ง้างเนี่ย คุณใส่ลงไปได้เลย แต่เวลาเอาออกเนี่ย คุณต้องแงะไอ้แท็บพร้อมกับดึงการ์ดจอออกมา มันถึงจะหลุดนะผม ผมเคยพลาดรอบนึงแบบ ดึงไม่ออก ผมโง่ <laughs> ตอนนั้นยังโง่อยู่ ดึงไม่ออกก็แบบ เอ้ย มันติดอะไรวะ เดี๋ยวผมไปดูข้างล่าง อ๋อ มันติดไอ้แท็บต้อง ต้องงัดขึ้นแล้วมันถึงจะดึงออก ส่วนอันเนี้ย เวลาจะเอาออกก็แค่แบบเหมือนง้างแรมนะผม มันง้างแรมก็คือแบบเนี่ยกดลงไปมันก็จะเอาออกเลย นะครับ ต่อไฟเลี้ยง อันนี้เป็น หก พิน พี ซี ไอ นะผม บางตัวจะเป็น แปด พิน บางตัวจะเป็น สิบสอง สิบหก ก็แล้วแต่รุ่นนะครับ รุ่นนี้ก็กินไฟไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ หก พินก็อยู่แล้วนะครับ ส่วน การเคสนี้มันไม่มีพัดลมให้เนาะ ไม่เป็นไรผมใส่พัดลมเพื่อ เพื่อการสาธิตแล้วกัน อ้าว อันนี้มันไม่ใช่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรอ ติด ติดได้ไงเนี่ย <laughs> เป็นโลกจริงมันไม่ติดนะ แต่ไม่เป็นไร พัดลมข้างหน้ามันใส่ไม่ได้เพราะมันติดไอ้นี่นะผม แล้วก็ต้องเอากรองอากาศออก แล้วเราก็ใส่ลงไป ไขน็อตสี่ตัวยึดพัดลม จากนั้นเราก็ใส่ กรองอากาศกับแผงหน้ากลับเข้าที่เดิม นะครับ แล้วเราก็ต่อสายพัดลมเข้ากับช่องต่อพัดลมเนี่ย Sys Fan System Fan นะผม แล้วเราก็พ่วงพัดลมไปตัวหนึ่งเข้ากับอีกตัวหนึ่งเพื่อลิงก์กัน เวลาคุมพัดลมบนเมนบอร์ดก็จะคุมทั้งสองตัวเลย โอเค เครื่องก็เสร็จแล้วนะผม มี เอส เอส ดี มีแรมการ์ดจอ ซี พี ยู พัดลม พร้อมเปิดใช้งาน แต่ว่า เพื่อการสาธิตอีกเช่นเดียวกัน ผมจะใส่ทั้ง เอส เอส ดี ที่เป็น SATA แล้วก็ฮาร์ดดิสก์นะผม ฮาร์ดดิสก์ใหญ่ ฮาร์ดดิสก์แบบนี้ เคสบางตัวจะเป็น toolless นะผมก็คือแบบเสียบฮาร์ดดิสก์เข้าไปได้เลย แต่สำหรับเคสนี้คุณจะเห็นเป็นเนี่ยรูน็อต ตรงเนี้ย ในโลกจริงคุณต้องไขน็อตให้เต็มทั้งหมด เพราะฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันจะมีจานหมุนอยู่ข้างใน ถ้าเกิดว่ามันสั่นสะเทือนขึ้นมาเนี่ย อายุการใช้งานก็จะสั้นลง มันก็จะ มันก็จะพังเร็วนะครับ ก็ สาย เอ่อ สายไฟ ใช่ อันสั้นคือ จ่ายข้อมูล ก็เสียบเข้ากับเมนบอร์ด แล้วก็ตัว drive นะผม ถ้าคุณเห็นไอ้หัวต่อของมันเนี่ย มันจะเป็นแบบ คุณใส่ได้แค่ทางเดียว เพราะงั้น ถ้าคุณใส่ทางนึงไม่ได้คุณก็อย่าไปยัดมันนะ ไม่งั้นมันหัก ส่วนหัวยาวเป็นจ่ายไฟนะผมก็ต่อเข้ากับ power supply ได้เลย ถ้าขาดเส้นใดเส้นหนึ่งไป drive ก็จะไม่ติดนะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็น เอส เอส ดี แบบ SATA ซึ่ง เอส เอส ดี แบบ SATA เนี่ย คุณทิ้งไว้ตรงไหนก็ได้ของเครื่อง เพราะมันไม่มีส่วนเคลื่อนไหวเนาะ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าพื้นที่ในคอมผมไม่พอเนี่ย ก็เอาเทปสองหน้ามาแปะก็ได้นะผม หรือไม่ก็ยัดไว้ตรงไหนก็ได้ที่ขอแค่มีอากาศถ่ายเท เพราะว่า เอส เอส ดี เนี่ย ไม่ไม่ถูกกับความร้อนนะผม เพราะถ้ามันยิ่งร้อนเนี่ยมันก็จะยิ่งช้าลง การต่อก็ต่อแบบเดียวกันนะผม สายจ่ายข้อมูลกับสายจ่ายไฟก็เรียบร้อย เสร็จแล้วนะผมสำหรับคอมเครื่องนี้ ที่เหลือก็แค่เสียบปลั๊ก แล้วก็เข้าไปใน BIOS จากนั้นก็ลง Windows ลงระบบปฏิบัติการที่คุณชอบนะครับโอเคเป็นอันนี้คือความเชื่อของผมนะ ก็คืออย่าเพิ่งปิดฝาเคส จนกว่าจะทำอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย กด เอฟ สอง ค้างนะครับ ในเกมนี้เพื่อเข้า BIOS แต่บางตัวเนี่ย ส่วนใหญ่เลยแหละ กด delete รัวๆ มันก็จะเข้า BIOS ให้นะผม ก็จะมาเช็คดูว่า ซี พี ยู โอเคไหม อุณหภูมิถูกต้อง ผมเสียบพัดลมแล้ว ผมใส่ thermal paste แล้ว แรม สองพันสี่ร้อย แต่จริงๆแล้วแรมผมเนี่ย สามพันสองร้อย ก็จะต้องไปเปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี ซึ่งไม่ติด <laughs> ไม่เป็นไร ช่างมัน ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่อง เอ็กซ์ เอ็ม พี เท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ โอ ซี แรม ไม่เคยเลยดีกว่า แล้วก็ไปที่ setting นะผม boot device ไปเลือกที่ เอส เอส ดี ที่เร็วที่สุดนะผม ก็คือ เอ็ม ทู ตัวนี้ แล้วก็ apply เรายังไม่ได้เสียบแฟลชไดรฟ์มันก็จะ no s file เราก็จะต้องเสียบแฟลชไดรฟ์ก่อนนะครับ ในเกมนี้เสียบแฟลชไดรฟ์ปุ๊บมันลง Windows ให้เลย แต่ถ้าในโลกจริงคุณก็ต้องลง Windows เองกับคอมอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะผมนี่คือการสอนประกอบคอมในในเกมประกอบคอมนะครับ หวังว่าจะชอบคอนเทนต์แบบนี้นะผม ไปละ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ